ผกาแก้ว เธอกับเจ้ายอดนะอาจจะคุ้นเคยกันมาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นสะใภ้ในบ้านนี้แล้ว เธอจะไปคลุกคลีกับเด็กหนุ่มๆในบ้าน ใครเห็นเข้าน่ะมันจะไม่งาม ที่จริงนะ ฉันก็เชื่อในความดีของเธอ และก็รู้ว่าเธอน่ะทำดีกับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ เลิกปฏิบัติหน่อยก็แล้วกันนะ
ขอบพระคุณค่ะคุณหญิง
ส่วนเจ้ายอดถึงแม้ว่าจะบริสุทธิ์ใจอย่างไร ก็อย่าอยู่ใกล้ชิดกันสองต่อสองอีกนะ ฉันรู้ว่าสองคนน่ะคงไม่ได้คิดอะไรเกินเลยต่อกันหรอก แต่เพื่อความสบายใจของฉัน ฉันขอเธอนะ
เรื่องมันจะจริงหรือไม่จริงอ่ะเองก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วละว่ายอด ข้าก็ลำบากใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ยังไงผมก็ต้องไปฝึกงานที่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว
ข้าก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฉันคงไม่ว่าอะไรข้านะ
ผมเข้าใจครับป้า
ยอดต้องเดือดร้อนเพราะพี่แท้ๆเลยนะ
ครูอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ที่ผมไปฝึกงานที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็ตามที่ครูบอกไงครับ ว่างๆผมจะกลับมาเยี่ยมนะครับ ป้าครับ
ว่าไงอ่ะ
ถ้ายังไง ผมฝากดูแลครูด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ดูแลกันอยู่แล้วล่ะ ฝึกงานเสร็จกลับมาเนี่ยอะไรๆมันก็คงจะเงียบไปเองอะนะ
เชียง ทานเยอะๆนะคะ
นางนั่นมันปล่อยให้แกกลับมาแล้วเหรอ แกทำอะไรเดี๋ยวนี้นะไม่เห็นหัวฉันเลยนะ
ผมมีเรื่องคุยกับคุณย่า ไม่ต้อง เธออยู่นี่แหละ เพราะมันเป็นเรื่องของเธอเลย
อีนางคนนั้นน่ะมันเสี่ยมสอนให้แกแข็งกร้าวกับฉันถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
อย่าไปโทษโสภิตเลยครับนี่เป็นความคิดของผมเองฮะ ผมขอหย่าผู้หญิงคนนี้
ฮะ แกพูดอะไรออกมาตะภูมิ
ผมบอกคุณย่าแล้วใช่ไหมฮะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นเมียผม นั่นก็จริงๆไงพอผมไม่กลับบ้านเขาหน่อย ก็ทำงามหน้า แอบสวมเขาให้ผมเนี่ย เรื่องไอ้ยอดกับนางคนนี้นะ ผมรู้แล้วนะฮะ คุณย่าไม่ต้องมาปกปิดผมเลยฮะ ตอนนี้คุณย่ากลัวผมรู้แล้วผมก็จะหย่ากับเขาเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะออกไปจากที่นี่ออกไปจากคุณย่า แล้วโรงเรียนที่คุณย่าลงทุนไปก็จะไม่มีใครดูแลใช่ไหมฮะ พอแล้วคุณย่า ผมไม่ทนทำอะไรเพื่อคุณย่าอีกต่อไปแล้ว
ไอ้เนรคุณ หลงผู้หญิงจนหัวปักหัวปั๊ม ฉันไม่ให้แกไปถ้าแกไปฉันจะ
ไม่ต้องเลยครับคุณย่าไม่ต้องมาขู่ผมเลยผมไม่เอาอะไรคุณย่าเลยฮะ เชิญคุณย่านอนกอดสมบัติคุณย่าไปเถอะครับ ผมจะไปหาคนที่ผมรัก
ไปเลยไปกอดความรักของแกให้สมใจไป
คุณหญิงคะอุ๊ยคุณหญิงคุณหญิง อุ๊ยคุณภาคภูมิคุณหญิง คุณหญิงเป็นอะไรคะ คุณภาคภูมิคะ
หมอว่าไงบ้างคะภูมิ
จะบอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกนะแล้วก็อาจจะเป็นอัมพาตได้ก็ให้รอดูอาการไปก่อน ผกาแก้ว ยังไงเธออยู่ดูแลคุณย่าด้วยแล้วกันถ้ามีอะไรค่อยโทรมาบอกฉัน
คุณภาคภูมิคะ ตามคุณกันหากลับมาดีไหมคะ
ไม่ต้อง ก็มีเธออยู่ทั้งคนแล้วอะฮะก็ดูแลไปสิ
แต่คุณหญิงเป็นไม่น้อยนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะเรียก
ไม่ต้องเลยผมบอกว่าไม่ต้องเรียกก็ไม่ต้องเรียก ถ้าใครโทรตามแล้วก็ ไล่ออกให้หมดเลย ไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ต้องโทรตามเข้าใจไหม
กลับกันเถอะค่ะภูมิ ป้าจ๋า
คะ
ป้ากลับไปก่อนเถอะจ้ะเดี๋ยวฉันอยู่เฝ้าคุณหญิงเอง
แต่เขาไม่ให้คุณเข้าไปเฝ้าในห้องนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเดี๋ยวฉันนั่งเฝ้าหน้าห้องก็ได้ เผื่อท่านฟื้นขึ้นมาแล้วไม่เห็นใครใจจะเสียนะจ๊ะป้า
นะคะ โถคุณผกาแก้ว แม่คุณ
ป้าจ๋า พรุ่งนี้ ป้าช่วยจัดของใช้ส่วนตัวของฉันกับคุณหญิงมาให้ด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวจ้ะป้า
ค่ะ
ฝากบ้านด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คุณก็เหมือนกันนะคะ
ภูมิคะ คุณย่าเขาเหลือภูมิคนเดียวหรือเปล่าคะ
ก็ยังมีกันหาเป็นลูกพี่ลูกน้องอีกคนน่ะ
แก้วครับ แก้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับ
แจม
แก้วครับ พี่แก้วนอนอยู่หน้าห้องทั้งคืนเลยเหรอครับ เออ <laughs> ผมว่าพี่แก้วน่าจะกลับบ้านไปก่อนนะครับเพราะยังไงเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่ให้เยี่ยมคุณหญิงอยู่ดีอะครับ
บ้าน พี่ยังเหลือบ้านอยู่อีกเหรอจ๊ะ คุณหญิงก็ยังไม่ฟื้น คุณภาคภูมิก็ไปแล้ว พี่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
แก้วครับแก้วใจเย็นก่อนดีกว่านะครับผมว่ายังไงคุณหญิงคงจะไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ
ตอนเนี้ย พี่คงต้องอยู่ดูแลคุณหญิงอะ ยังไงพี่ฝาก จันกับข้าวฟ่างช่วยดูแลโรงเรียนให้ด้วยได้ไหมจ๊ะ
ผมว่าเราน่าจะตามคุณกันหากลับมาดีกว่านะครับ
คุณภาคภูมิไม่ให้ตามจ้ะ และอีกอย่างคุณกันหาก็คงยังยุ่งอ่ะ พี่ไม่อยากรบกวนเธอ จันช่วยพี่หน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ขอบใจจ้ะ
ทานสักหน่อยนะครับแก้ว ร้อนนะครับ ไม่งอแงนะเดี๋ยวพี่พาไปกินขนมเยอะๆเลยนะไม่งอแงนะจ๋า
นี่เป็นรายการอาหารกลางวันค่ะ
อ๋อ
คุณแม่คะมีต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็ยำปลาจระเม็ดนะคะไข่เจียวหมูสับคะน้าหมูกรอบคุณแจ้ต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
Oui, bonjour, je voudrais savoir dans chaque classe combien je mets d'élèves.
โอเค yeah no problem no problem
คุณเจนต้องเข้ากระทรวงวันจันทร์หน้านี้นะคะและเนี่ยคือเอกสารที่ต้องพันจะเคลียร์ด้วยค่ะ
โอเคครับ
คุณเจนต้องเคลียร์ให้เสร็จภายใน2 วันนี้นะคะเพราะอาทิตย์หน้ากระทรวงเขาต้องทวงมาแล้ว
ได้ครับ
เด็กตกไม้ลื่นด้านนู้นครับสนามเด็กเล่นไม่รู้แขนหักหรือเปล่าครับไม่รู้
คุณเจน
รีบไปแล้วกันนะ
ฉันขอพบเลยค่ะลูกฉันโดนแย่งมากเลยค่ะ
คุณแก้ครับได้ครับไม่ต้องห่วงผมจัดการ ครับครับ ได้อะไร ครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจัดการทุกคนนะครับมา เอ้าทำไม ไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมเคลียร์หมดนะครับใจเย็นครับเคลียร์อย่างนะครับ
ก็ฉันสั่งให้ขนขึ้นไปไงเราทำไมไม่ขนล่ะ โอ๊ย ภูมิคะ
ห้ามขึ้นนะคะ
ทำไมฉันจะขึ้นไม่ได้ยะ
นอกจากคุณหญิงคุณภาคภูมิคุณผกาแก้วแล้ว คนอื่นห้ามขึ้นค่ะ
ฉันจะขึ้นมีอะไรไหม
ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมา